สวัสดีค่ะ ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านตอนนี้เนี่ย มีประเด็นหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือเรื่องความท้าทายในการโจมตีเป้าหมายใต้ดิน อย่างเช่นโรงงานนิวเคลียร์ฟอร์โดของอิหร่าน ที่ว่ากันว่ามีการป้องกันแน่นหนามาก ซึ่งก็นำเรามาสู่เรื่องของอาวุธชนิดพิเศษชนิดหนึ่งค่ะ
ใช่ครับ วันนี้เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยทั้ง Economic Times ซี เอ็น เอ The War Zone Sky News เอ่อ ดับเบิลยู เอส เจ แล้วก็ Army Recognition ด้วย เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องระเบิด GBU 57 หรือที่เขาเรียกกันว่า Massive Ordnance Penetrator MOP นี่แหละครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่ทำอะไรได้บ้าง แล้วทำไมมันถึงเอ่อกลายเป็นจุดสนใจในตอนนี้
โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่ GBU 57 เลยนะคะ แค่ชื่อ Massive นี่ก็พอบอกได้แล้วใช่ไหมคะ น้ำหนักตั้ง สามหมื่นหกร้อย กิโลกรัม หรือ สามหมื่น ปอนด์ โหหนักมากจริง ๆ ค่ะ วัตถุประสงค์หลักก็คือเจาะทำลายบังเกอร์ใต้ดินใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือลองนึกภาพตามนะครับ มันยาวประมาณ หก เมตรกว่าๆ ข้างในนี่อัดแน่นด้วยวัตถุระเบิดแรงสูงชนิดพิเศษเลยนะ มากกว่า สองพันสี่ร้อย กิโลกรัม จุดประสงค์คือสร้างแรงกระแทกมหาศาลใต้ดิน ความสามารถที่เขาเปิดเผยเนี่ย คือเจาะคอนกรีตเสริมเหล็ก หรือหินได้ลึกถึง หกสิบ เมตร
หกสิบ เมตร
ครับ เทียบง่ายๆ ก็ตึกประมาณ ยี่สิบ ชั้นได้เลย
อืมหืม
แล้วก็มีระบบนำวิถีด้วย จี พี เอส แล้วก็ ไอ เอ็น เอส หรือระบบนำทางเฉื่อยทำให้มันแม่นยำมาก แม้จะไม่มีสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตัวระเบิดเองก็ทำจากโลหะผสมพิเศษ แข็งแรงมาก มีชนวนแบบหน่วงเวลา ให้ระเบิดหลังจากเจาะลงไปแล้ว พูดง่ายๆคือเป็นระเบิดเจาะทะลวงแบบธรรมดา ไม่ใช่นิวเคลียร์นะ ที่ทรงพลังที่สุดของสหรัฐสำหรับเป้าหมายใต้ดินเลยครับ
แต่ว่านะคะ หกสิบ เมตรนี่ก็ลึกมากแล้ว แต่เหมือนจะมีข้อมูลจากอย่าง The War Zone หรือ ดับเบิลยู เอส เจ บอกว่าโรงงานฟอร์โดเนี่ยอาจจะอยู่ลึกกว่านั้นอีกแบบ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำเออ แบบนี้มันก็เกินความสามารถของ MOP ไปเยอะเลยสิคะ แล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้
นี่แหละครับคือความท้าทายสำคัญเลย คือนักวิเคราะห์เขาก็มองว่าเอ่ออาจจะต้องใช้ GBU 57 หลายลูก โจมตีซ้ำๆที่จุดเดิมอะนะครับ เพื่อให้มันเจาะลึกลงไปเรื่อยๆ เหมือนเราตอกลิ่มอะไรแบบนั้น
อ๋อ ตอกลิ่มลงไป
ใช่ครับ หรืออาจจะใช้แรงสั่นสะเทือนจากการระเบิดหลายลูกพร้อม ๆ กัน เพื่อทำลายโครงสร้างใต้ดินไปเลย คล้ายๆจำลองแผ่นดินไหวเล็กๆกันนะครับ
โอ้
หรืออีกทางก็คือ อาจจะไม่เน้นทำลายตัวฐานโดยตรง แต่ใช้ระเบิดเพื่อทำลาย หรือปิดตายทางเข้าออกอุโมงค์แทนไปเลย
ฟังดูก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่เหมือนกันนะคะ ทั้งเรื่องต้องโจมตีซ้ำหรือหวังผลจากการสั่นสะเทือน แต่เอาล่ะ ถึงจะมีวิธีที่ซับซ้อนขึ้นมาคำถามสำคัญต่อมาก็คือ อาวุธที่มันทรงพลังขนาดนี้เนี่ย ใครเป็นคนคุมคะ อิสราเอลมีใช้เองหรือเปล่า
คำตอบคือ ปัจจุบันมีแค่สหรัฐอเมริกาประเทศเดียวครับ ที่มีระเบิด GBU 57 ประจำการอยู่ และที่สำคัญกว่านั้นคือมันต้องใช้กับเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ทู Spirit ซึ่งเป็นเครื่องบินล่องหนเท่านั้นด้วยนะครับ
อ๋อ ต้อง บี ทู เท่านั้น
ครับ อาจจะรวมถึง บี ยี่สิบเอ็ด ในอนาคตด้วย แต่ปัจจุบันคือ บี ทู ซึ่งอิสราเอลเนี่ยไม่มีทั้งตัวระเบิด GBU 57 แล้วก็ไม่มีเครื่องบิน บี ทู ด้วยครับ
อ้าว ไม่มีทั้งคู่เลย
ใช่ครับ นี่คือประเด็นสำคัญเลย มีรายงานข่าวอย่าง เอ พี หรือ Economic Times บอกว่าอิสราเอลเคยร้องขอการสนับสนุนเรื่องนี้จากสหรัฐ แต่ทางสหรัฐเองก็เอ่อยังลังเลอยู่ครับ เพราะมันมีความกังวลหลายอย่างทั้งเรื่องความขัดแย้งจะบานปลายไหม ผลกระทบทางการทูต หรือแม้แต่เรื่องความลับทางปฏิบัติการด้วย
เข้าใจแล้วค่ะ พออิสราเอลไม่มีเอง แล้วสหรัฐก็ยังไม่ให้ยืมใช้เนี่ย มันก็แปลว่า ถึงแม้จะมีข่าวว่าอิสราเอลอาจจะโจมตีที่อื่นได้อย่างนาทานส์หรืออิสฟาฮาน แต่สำหรับฟอร์โดแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นเป้าหมายที่แบบเข้าถึงยากมากๆ ถ้าจะใช้อาวุธธรรมดา อย่างนั้น GBU 57 ที่ต้องพึ่งพาสหรัฐเนี่ยถือเป็นทางเลือกเดียวจริงๆหรอคะ ที่พอจะเป็นไปได้ในการจัดการกับฟอร์โดด้วยอาวุธธรรมดา
ถ้าดูจากการวิเคราะห์ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับสำหรับเป้าหมายที่อยู่ลึกๆ และมีการป้องกันแน่นหนามากๆ อย่างฟอร์โดเนีย ถ้าจะใช้แค่อาวุธธรรมดาทำลายจริงๆเอ่อนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มองตรงกันครับว่า GBU 57 ที่ทิ้งจาก บี สอง ของสหรัฐเนี่ยดูจะเป็นเครื่องมือเดียวที่มีศักยภาพพอจะทำงานนี้ได้สำเร็จ แต่ก็ต้องย้ำข้อมูลจาก ซี เอ็น เอ ด้วยนะครับว่าอาวุธชนิดนี้เนี่ยยังไม่เคยถูกนำไปใช้จริงในสงครามเลยนะ มีแค่การทดสอบเท่านั้น
อ๋อ ยังไม่เคยใช้จริงเลย
ครับ ยังไม่เคย
สรุปก็คือ GBU 57 เป็นเหมือนสุดยอดอาวุธเจาะทะลวงของสหรัฐ ที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการจัดการกับฟอร์โด แต่กุญแจดอกนี้เนี่ยดันอยู่ในมือสหรัฐเท่านั้น อิสราเอลอยากใช้แต่ก็ใช้เองไม่ได้ แล้วการที่สหรัฐจะเข้ามาช่วยก็มีความเสี่ยงสูงมากๆ เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้นะครับว่าการมีอยู่ของอาวุธธรรมดาที่มันทรงพลังได้ถึงขนาดนี้เนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับขีดจำกัดของการป้องกันทางทหารหรือเปล่า แล้วการที่ต้องเผชิญหน้ากับเป้าหมายที่แบบถูกฝังลึกจนแทบจะทำอะไรไม่ได้ด้วยวิธีปกติ การสร้างสถานที่แบบนั้นมันเป็นการส่งสัญญาณอะไร แล้วมันจะนำไปสู่การตอบสนอง หรือการพัฒนาอาวุธรูปแบบไหนต่อไปในอนาคต อันนี้น่าติดตาม